السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลการทำฮัจญ์ ซึ่งพี่น้องหลายท่านนะครับ จากประเทศไทยและทั่วทุกมุมโลก ได้ไปร่วมประกอบพิธีกรรมฮัจญ์ ซึ่งเป็นอามัลที่สำคัญ เป็นรุกุลที่สำคัญของอิสลามของเรา พี่น้องครับ หลายคนมุ่งมาดปรารถนาที่อยากจะไปทำฮัจญ์ แต่จะเนื่องด้วยจากเงื่อนไขนะครับ เราไม่มีความสามารถ ยังไม่มีทรัพย์สินเงินทอง หรือร่างกายยังไม่พร้อมในการที่จะไปประกอบพิธีกรรมฮัจญ์ ณ นครมักกะห์นะครับ แต่พี่น้องที่เคารพทั้งหลายครับ ศาสนาอิสลามของเรามีทางออกสำหรับคนที่ไม่มีความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือทรัพย์สิน ไม่มีความสามารถที่จะไปทำฮัจญ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตของเขา อิสลามของเรามีอามัลอื่นที่ผลบุญของมันเทียบเท่ากับการทำฮัจญ์ และมีหลายๆ อามัลด้วยกันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แนะนำแก่ประชาชาติของท่านเอาไว้นะครับ และอามัลเหล่านี้พี่น้องครับ สามารถทำได้ทุกโอกาสทุกเวลา และอามัลที่ผมจะนำเสนอให้กับพี่น้องในวันนี้เนี่ย ทำได้ทั้งคนที่ไม่มีความรู้และคนที่มีความรู้ นั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกอดาอิลัลมัสยิด ลายูรีดูอิลลาอัยยะตะอัลลัมค็อยรอเอายะอ์ละมะฮู ใครก็ตามที่เดินทางไปมัสยิด และเขาไม่ได้หวังสิ่งใดเลยยกเว้นการไปเพื่อที่จะร่ำเรียนในเรื่องของความดี และสั่งสอนในเรื่องของความดี كان له أجر حاج تاما حجته เขาจะได้รับผลบุญของการไปศึกษาที่มัสยิด ของการไปสอนความดีที่มัสยิด เท่ากับการทำฮัจญ์ที่สมบูรณ์ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มอบทางออกเอาไว้ให้แก่ประชาชาติของท่าน สำหรับบุคคลที่ไม่มีความสามารถด้านทรัพย์สินเงินทองหรือกำลังวังชาร่างกาย แต่เขาเหล่านั้นก็ยังมีทางออกหรือช่องทางอื่นๆ ในการที่จะได้ผลบุญเทียบเท่ากับการทำฮัจญ์นั่นเอง วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์